ไปกันต่อที่เรื่องผ้าขาวม้ากันค่ะ ผ้าขาวม้านะคะยังคงเป็นผ้าสารพัดประโยชน์ค่ะ ที่คนไทยเนี่ยใช้กันมาตั้งแต่โบราณ ปัจจุบันกลุ่มทอผ้านะคะ ก็ได้มีการถักทอให้มีสีสันสวยงามค่ะ ทันสมัยแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาด จนทำให้ภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างการทอผ้าขาวม้าค่ะ สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มทอผ้าบ้านนาเหล่าค่ะตำบลบึงทวายอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครเป็นอย่างดีค่ะ ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
ทอผ้าขาวม้าบ้านนาเลาหมู่ที่ 6 ตำบลบึงทวาย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร กำลังช่วยกันทอผ้าขาวม้าอย่างขมักเขม้น อยู่ภายในบริเวณที่ทำการกลุ่ม โดยเฉพาะผ้าขาวม้า ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการของตลาด รวมไปถึงการทอผ้าห่มสีขาวลายดอกแก้ว ซึ่งก็มีการสั่งซื้อกับกลุ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นางบองมาพิชัยคำประธานกลุ่มทอผ้าบ้านนาเลาเล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้ทำสบู่และแชมพูที่มีหน่วยงานมาอบรมให้แล้วนำไปขาย แต่ก็ขายไม่ดี จึงมีแนวคิดว่าทำไมไม่ลองเอาผ้าทอมือแบบต่างๆ ที่ทอไว้ใช้กันอยู่แล้วไปขายดูบ้าง พอลองทำก็ขายได้ จึงได้รวบรวมสมาชิกตั้งเป็นกลุ่มทอผ้าบ้านนาเลาโดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร รวมทั้งหน่วยงานอื่นๆ มาสนับสนุนกลุ่ม ออกแบบผ้าทอมือ โดยเฉพาะผ้าขาวม้า สีสัน ลวดลายให้ทันสมัย เป็นที่ต้องการของตลาด ยิ่งพอเห็นนายกรัฐมนตรีใช้ผ้าขาวม้าแทนผ้าพันคอ จึงทำให้มีผู้คนมาเลือกซื้อผ้าขาวม้ามากขึ้นด้วย
ไปขายของที่แรกก็เฮ็ดอันสบู่แชมพูแล้วบัดนี้ไปขายมันก็บ่ได้ขายบัดนี้ผัดไปผัดหลายคนเนาะหมดกลุ่ม 3-4 คนไปผัดบ่มีหอนเงินซื้อกินบัดนี้เราเห็นเขาขายผ้าขายแพรก็คือพอได้ขายนะเฮาก็ต่ำอยู่ในเฮือนน่ะนะเฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดไว้อยู่เต็มตู้อยู่เคยเฮ็ดมา ที่นี่เอาไปขายมันได้ขาย ได้ขายแล้วก็มาตั้งกลุ่มบัดนี้มาเฮ็ดกลุ่มตั้งกลุ่มขึ้นมากะพาเดี๋ยวไปขายตามงานอันเพิ่นจัดมันเฮ็ดนุ่งเฮ็ดถืออยู่แล้ว แต่โบราณก็ดีเพราะว่าได้เฮ็ดถือได้ใส่อยู่คู่เฮือนผ้าขาวม้านี่ใส่อยู่ทุกบ้าน บางทีเพิ่นก็สั่งว่าเฮ็ดลายแบบนี้มาให้หนูเด้อ5 ผืน 10 ผืนนี่ไปงานก็ถือไปก็เพิ่นก็เอา ตั้งแต่นายกเพิ่นสนับสนุน <laughs> ก็ได้ขาย ไปเมื่อวานนี่ก็ได้ขาย30 ผืนไปอยู่ตลาดเตางอย
นอกจากการทอผ้าขาวม้าให้ทันและเป็นที่ต้องการของตลาดแล้ว กลุ่มทอผ้าบ้านนาเลายังต้องการที่จะต่อยอดและออกแบบให้เป็นหมอนเป็นชุดเสื้อผ้าสำเร็จรูป จึงอยากให้มีหน่วยงานทั้งภาครัฐหรือภาคเอกชนมาช่วยสอนมาอบรมให้เพื่อให้กลุ่มได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นด้วย
อยากเฮ็ดค่ะเฮ็ดเป็นแบบตัดเสื้อเฮ็ดกางเกงเฮ็ดพวกหมอนพวกหยังนี่แม่ก็อยากเฮ็ดอยู่ คันแม่นมีผู้มาสอนนะแม่หายังบ่อันนั้นได้แต่ฮู้จักแต่ทอผ้าขาวม้าอันนี้ค่ะเฮ็ดมา
ขณะเดียวกันสมาชิกในกลุ่มทอผ้าบ้านนาเลาอย่างนางสามิตรดากาวงก็บอกว่า ภูมิใจและสุขใจที่ได้ทำงานที่บ้านทำให้สมาชิกในกลุ่มมีรายได้เสริม และผ้าขาวม้าเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
ความสุขใจที่ได้งานทำ แม่หาเลี้ยงแต่งัว <laughs> ควายอยู่ในเฮือนเลี้ยงแล้วก็มา ตำฮูก ก็ดีใจที่เขาเจ้าได้ซื้อน้ำ <laughs> ที่ฝีมือเฮาเฮ็ดนะ
นายมานะดากาวง ผู้ใหญ่บ้านบ้านนาเลาหมู่ 6 เป็นอีกคนหนึ่งที่ให้การสนับสนุนกลุ่มทอผ้าบ้านนาเลามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งการพาสมาชิกกลุ่มไปจำหน่ายตามงานต่างๆ ตลอดจนให้คำปรึกษาแทบทุกเรื่อง ยิ่งภูมิใจที่ผ้าขาวม้าบ้านนาเลาเริ่มเป็นที่ต้องการของตลาดทำให้มีรายได้และความเป็นอยู่ของสมาชิกดีขึ้น
ใส่ของบ้านเฮา คำแม่ตะกี้ก็คิดว่า ย้อนยุคไปใช้แบบเดิมเนาะเฮา ไปยุคล้ำสมัยแล้วแล้วก็ มาตอนหลังนี่ก็เห็น ท่านนายก ใส่ผ้าขาวม้า ก็เลยเป็นการ นั่นแหละไอ้เพิ่นส่งเสริมไปในทางอ้อมอีกด้านหนึ่ง ยิ่งดีถ้าเขารู้จักว่ากลุ่มผ้าขาวม้านี่อยู่ในชุมชนของผม
ผ้าขาวม้าของกลุ่มทอผ้าบ้านนาเลานอกจากจะมีจำหน่ายตามงานต่างๆ ทั้งภายในตัวอำเภอเต่างอย และจังหวัดสกลนคร ซึ่งมีการจัดงานขึ้นแล้ว ที่บริเวณลานพญาเต่างอย พวกเขาก็ได้นำผ้าขาวม้าและผลิตภัณฑ์ผ้าทอมืออื่นๆไปจำหน่ายด้วย ใครที่แวะเวียนไปเที่ยวสามารถเลือกซื้อสนับสนุนเป็นของใช้ของฝากกันได้ค่ะ จารุวัตราชัย อภิชาติชาชัยถ่ายภาพ ชนกพรโพธิสาร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร รายงาน